นี่นะคะร้านตะมุตะมิ
סלט כרוב ירוק, כן, שים אחי. לא, רק באחד.
שלנו.
תודה. תודה רבה. כן, שים. וכרוב לבן אחי. באו, מה
Oh my god. โดนแซวนะคะว่าเป็นคนไทย แท่งใหญ่มาก คนหลายค่ะพี่น้อง กินหมดไปครึ่งอันละอันนี้ ยังไง ยังไง 50 เชค ชาวามาคาเตสเลยนะคะ อย่างแซ่บ อย่างน่ารักเลย
עברית, עברית.
<laughs> ค่าเข้า5 บาทนะคะ นานมากเราไม่ได้มาที่นี่
תודה רבה.
เงียบกริบเลย วิวอย่างสวยเลย ทำตัวเหมือนว่างงานนะคะ ว้าว
יש קצת ערפל.
ว้าว วิววิววิว
רגע.
วิวยังสวย ทางโน้นไฮฟานะคะ
זה נתניה, תל אביב.
ไวส์โป เทลอาวีฟ
אני חושב, אנחנו שמה.
ว้าว ทางนี้ก็จะเป็น
יוקנעם, עפולה,
ยกน้ำอาฟูละ
מגידו.
มันก็จะเป็นเลบานอนนะคะ ทำตัวเหมือนว่างงาน แอบลูกๆมาเที่ยวนะคะ แวะมากินข้าวแล้วเราก็จะกลับไปทำงานต่อ โทษที No. รอหลายคนนะ <laughs> ค่าเข้า 5 เชเกลนะคะ
Oh my God.
ข้างบนจะเป็นวิวนะคะ ขึ้นไปชมวิว
Put my מתנה.
รอบๆ ก็จะประมาณนี้ โอ้ โอ้ย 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 Oh my God. ทุกคนมะนาวนี่ยังเปรี้ยวเลยอะ เหมือนมะนาวไอ้นั้นเลยอะ เหมือนมะนาวแป้นบ้านเราอะ ต้นละอะไร เลมอนซีนิตนะคะ ชื่อ นี่ ซื้อไปลองนะคะนี่ จึ้งมาก เราไปชิมละ วนเวียนมาเอาจนได้นะคะทุกคนดู ส้มส้มพี่น้อง ซื้อไปเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เปรี้ยวจี๊ด
You're not.